ขอบคุณ
อ่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากลับมาอยู่ในช่วงเตยล่าของแดนเซอร์ของที่ว่าศิลปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้
มาทวนสัญญาแมวล่าหนึ่งพันยังไม่ได้กับเขาเลย
พี่นุชจากไต้หวันก็มาให้มาไล่น้ำใจน้องๆแดนเซอร์ยี่สิบคนคนละ
เออ
ห้าร้อยบาท
ไอ้สิ
อาค่ะพี่น้องเบิงบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ
หัวกระสอดหัวกระสอด
พี่กาค่ะ น้องเทิง
บอ
ค่ะ น้องตี
เออคือจังบออนุญาต
น้องแอดจ้ามานี่กับมาไล่จากพี่นุชไต้หวันค่ะ ขอบคุณพี่นุชหลายๆแล้วค่ะ อ่านอันนี้ก็เป็นแบบน้องๆแดนเซอร์กับอุ้ยถือว่าได้หลายด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกันเลี้ยงแถวกันมาเอาเงิน ขอบคุณจากพี่นุชไต้หวันด้วยนะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ รอรอรอถ่ายรูปนะ backdrop ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกลับเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ
อ่ะโอเคครับทีมงาน
ถ้านี้ยังไม่มีเสียง อ่า ขอบคุณค่ะ
อ๋อ เจ้าของรถทะเบียน สองห้าห้าสาม ทางเชิงเทา
มีหนูไหมนี่
ขออ่าเอาขอบคุณค่ะ
เชิงเทา จอดอยู่ตู้นะครับขยับนิดนึง
อันนี้มาจากไซนี่
จากพี่นุชไต้หวัน
เอา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยด้วยอยู่แป๊บหนึ่ง
อ่า ครับโอเค
คุยกับใคร
กับมึงนั่นแหละ
โอเค
กับฉัน
เพราะว่าบริษัทแมวล่านะสิบสี่คน
โอ้ ยรีบนะจะกลับแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย
สิบสี่คน นะครับ
อันค่ะโอ้ขอบคุณนี่ค่ะ จากพี่นุชนะคะ ให้น้องหอมซีต้า คนละห้าร้อยบาทนะคะ น้องบีโอ
อันที่เหลือนี่คือสิของอังเปาเนาะ ขอบคุณ
แล้วก็น้องนนท์
ที่เหลือนี่ ที่เหลือนี่ของหนูไหมนี่
ขอบคุณพี่นุชด้วยนะครับที่
แล้วก็น้องไบเออร์
ที่เหลือของที่เหลือคือสิของฉัน
เหลือ
โอ้ยตาย
ไม่ไม่ครูบอกเองอยู่ในกระเป๋า
ครูเอมาเลยครูเอ
อันอันนี้ของแดนเซอร์ทั้งหมด ไม่อีทึกอีทึกมันไปแล้ว
มาครูเอมาแล้วมีครูเอด้วย
ไม่ไม่ไม่
นะคะขอบคุณพี่นุ่นนะคะ
ขอบคุณพี่นุชค่ะ แม่ปออ่ะแม่ปอ
เปาแน่เลย
แม่ปออยู่ไหนอ่ะ
วันนี้สื่อฉันเลยมาอสมกับเบาๆได้พี่น้องเด้อ
มันได้แล้ว
พี่น้องป้าพูดพูดพูด
มันได้แล้ว
อ่าครูเอ
อันนี้ของแม่ปอกับของหนู แม่หนูยังไม่ได้ พูดถึงกล้องนั้นหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะนี่ จากพี่นุชค่ะ จากพี่นุชไต้หวันนะคะ ห้าร้อยบาทให้น้องแดนเซอร์ทุกคน ครูเอก็ได้แล้วค่ะ
บ่แม่ นี่หลายคน เพราะโทรศัพท์จะพังแล้วขอยืมซะเอื้อย
อันนี้เหลือเหลือครูปอนะคะ
แม่ทำไมเราไม่ได้มาอะไรอ่ะ
นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่นุชจากไต้หวันนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลี้ยง
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวโอ้ยหลายมือทั้งเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงหลายอย่างของน้องๆแดนเซอร์
เอาจังสี่ซะ เดี๋ยวของของแม่มันยังอยู่เขาติดต่อ
แมนของแม่ปอ
แล้วเดี๋ยวเจ้าให้เราเนาะ
แมนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัง
อันนี้นี่สีส่งค่าน้ำมันให้พอยุทธเนาะ
โอเคค่ะ พยุทธ
อันอันนี้นี่สีมอบค่าน้ำมันให้พอยุทธเนี่ยบ้านจาก
จากพี่นุช
จากพี่นุช
เอาพวงนี่ด้วยแปลอะไร เอาสีแดงแดงเนี่ยไปโฟกเออ
แม่นค่ะพอ
เอาใจ
<laughs> ให้พยุทธ อ่าอันนี้ก็ขอบคุณพี่นุชด้วยค่ะนี่ที่ให้แม่ปุ๊ก พวงใหญ่ๆ นี่ก็บรรยากาศเตยล่าของเฮาพี่น้องกะสิยังสี่ล่ะค่ะมวนๆเฮากับจิกๆกัน ให้รูปบอ
เดี๋ยว บ้านรักครูเต้ยต้องมีนะ
เออบ้านรักคุณ
เอามาร้อยหนึ่ง เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
บ้านรักครูเต้ยต้องมี
อันนี้ เอา ตอนแหลแล้ว
เออบ้านรักครูเต้ย
อันนี้
ไม่มีเลย
โอ้แต่ว่าวันนี้คุณเต้ยไม่ให้อะไรกับน้องๆแดนเซอร์เลยอ่ะ
บ้านรักครูเต้ยยังไม่มีเลย ไม่มีเวลาเลยเลย
ถ่ายถ่ายรูป
<laughs> วันนี้เรา งานเผาเหมือน อ่ะวันนี้เราจะมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
เอาต่อเลยนะต่อต่อทั้งหมดสิบสี่เลย
โอเคค่ะ
อ่าขอบคุณน้องกรอบ
ขอบคุณน้องกอบอีกคนหนึ่งนะคะโอ้ยแสงสะท้อน
ขอบคุณแล้วแล้วก็ขอบคุณฉัน
<laughs>
ไม่ใช่อยู่นี่นี่
บ่รู้อันอันมองนี่ฉันบ่รู้
เข้าบ่ได้เลยเนี่ย
อันมองนี่ฉันบ่รู้
เอา
ฉันไปออกแล้วมั้ย
แม่แม่เชื่อมาก่อนบอ
ฮะ
แม่เชื่อมาก่อนบอ เป็นชื่อบอสกับเบอร์โทรบอส
อาถ่ายรูปอยากถ่ายรูปเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
นี่นี่ไปป้ายเข้า
มากับมานี่เดี๋ยวจะพาไป หาพี่เอ็นนะ พี่เอ็นค่ะ
อันนี้ช่องไหนไปช่องไหนบ้าง
อันนี้ช่องปุ๊กลุกค่ะปุ๊กลุกเพชรบ้านแพงค่ะ
แต่ว่าช่องนี้หมอกลงนะคะ
ใช่แป๊บนึงค่ะ
เช็ดหมอกหน่อย
เช็ดเช็ดกล้องแป๊บนึงค่ะ
เช็ดหมอกก่อนเออหมอกหลายแห่ง ภูทับเบิกเหรอ
อ่ะยิ่งหมอกลง หมอกก็ยังลงเหมือนเดิม
มันกล้องไหนวะ
มัน
ช่องนี้มาจากภาคเหนือนะ
มันอ๋อมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเป็น
เช็ดสามกล้องแล้วค่ะพี่น้อง
มันเป็นน้ำ
มาถ่าย backdrop นี่ไง มาเร็ว
ช่องนี้มา
อ่ะก็ยังหมอกลงเหมือนเดิมค่ะ
ช่องนี้มาจากภาค
อันนี้ก็แน่นอนเซอร์ค่ะพักกันในมาไล่ในยังแล้วก็แม่ปุ
แนะนำไปเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนฟิล์มนะคะ เปลี่ยนฟิล์มหน้าจอเนาะ
ไปค่ะ แนะนำเปลี่ยนโทรศัพท์ค่ะ
เลนค่ะ เลนเลย
เปลี่ยนเลนและเปลี่ยนโทรศัพท์
เป็นอย่างจังบ่หยับออกเล็กหน่อยเขาสิมาถ่ายรูป
อ่ะแฝด นี่นะครับพี่น้องแฝดบอกกันขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
โดนแค่
พอพี่มาแพงเหรอ
เออเนี่ย
พอเพื่อนมาแพงเหรอ
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยกล่องเอียงนี่
บอกลงสิลูก
กูอยากเห็นหน้าพ่อกับแม่เลย
โอ้
อ่ะอ่ะไปแล้วแล้วอ่ะไป
กูอยากเห็นหน้าพ่อกับแม่เหลือเกินบ่รู้ว่าแบบใด
แฝดแบบไหนเนาะนี่เอาแบบ
ถ่ายนี่
ถ่ายรูปอ่ะจะถ่ายรูปกับแมวได้อยู่
ไปพี่
อ้าวเข้าห้องบัดนี้
แม่คุณแม่
อ่าน้องแดนเซอร์เข้าถ่ายรูป โบโบ โบโบโบชุดกีฬาไหม
อยู่ใส่ล่ะ
ชุดกีฬาไหม
มา
ชุดบี้ไหม ชุดบี้ไหม เอาไปแขวนนั่น
หาคู่ไปเนี่ย
อันนั้น นั่นไง เขารออยู่ อันนี้พี่น้องก็ถ่ายรูปเอาเขาไปถ่ายรูปก็เขาก็นะจนเขาไปมันเดี๋ยว เอาถือนี่ไปถ่ายรูปไป ถือไปถ่าย อ่าถ่ายนี่พี่น้องก็ขอบคุณมาไล่จากขอบคุณมาไล่จากพี่นุชไต้หวันด้วยนะคะที่ให้น้องๆแดนเซอร์
ใช
ทั้งหมดยี่สิบ
่
คนคนละห้าร้อย
เออ
บาท
ขอให้พี่นุช
ขอบคุณอีหลีนะคะพี่น้องขอให้ได้รวย ขอให้พี่นุชรวยๆมั่งมีมั่งมีนะคะ
อีนี่คือบ่ได้น้ำมูสู บ่แม่นมัน
เขาได้หมดแล้วค่ะ อันนี้ครับพี่น้องถ้านั่นจะเป็น พี่นุ่มนิ่มนะคะให้กับทีมงานนักดนตรีคนละ หนึ่งพัน บาทแต่นอนในเสื้อกระแดงนี่ก็ถือว่าได้หลายแล้วพี่น้อง ได้หาร้อยเขาก็ถือว่าได้หลายแล้ว
ไม่
หัวหนาวกะกะมาไม่บอกเออก็อยากได้แต่ว่ากะ เขาก็เห็นหน้าที่เฮาแม่นเฮาได้หน่อยได้หลายกะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลนำใจของเฮาค่ะพี่น้อง อันนี้พระเอกโบกะ
อุ้ยพี่โบ
ก็ได้บ่น้อย
ช่องผู้ใดนี่
ช่องปุ๊กลุกนี่แหละ
กลับกล้องหน้าสิ
มันไม่ได้เพราะเราถ่ายคลิป
อ๋อ โอ้พรุ่งนี้เราจะไปไหนนะ
พรุ่งนี้เราก็จะไปเพิ่มพลัง
ฝรั่งฝรั่งทำไมต้องหันริ้นด้วย
เพราะเพราะหิวมากเลย
พวกรู้จะพาไปร้านไหนพรุ่งนี้
นี่แหละพี่น้องกล้องแมวสมาเป็นสี่แล้วเขาบอกว่า
เปลี่ยนเดี๋ยวค่อยให้มึงโทรศัพท์ใหม่มืออื่น
เขาบอกว่าสิละป้าโทรศัพท์ไม่ค่อยว่าเป็นไทยอยู่พูดทับเบิก
อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
ปุกลุกปุกลุกพี่โบปุกลุก
บ่ หน้าอกเลยนะเมื่อกี้
มันหิวนมเหรอติ
เอา
เหมือนชุดปุกลุกเลยเนี่ยปุกลุกถ่าอัตราแบบนี้แหละ
เสียงทำไมแหบจะเลยโชว์กี่เพลงวันนี้
ร้องเพลงไงแวบแวบร้องนานนานมาก
ต้องพักเสียงนะพวกลุกต้องกินน้ำอุ่นแล้วก็พักเสียง
<coughs> ได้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 
พรุ่งนี้จะพาไปดูโทรศัพท์ไหมว่ามันถ่ายเหมือนถ่ายที่
ขอบคุณพี่นุชไต้หวันด้วยนะ
โอ้
พี่แอนพี่แอนมึง
คะ ขอบคุณบ้านฮักปุ๊กลุก
พี่แอนแฟนคลับบอกว่า
ไปซื้อเถอะ
โทรศัพท์ผู้ลุกเหมือนถ่ายอยู่ภูทับเบิกเลย
ถ่ายแล้วนะเขาฟ้ามาก
มันมันมันทำไมถึงเป็นเป็นมอง
พี่นุชพี่นุชคะถ่ายโทรศัพท์พี่ปุ๊กลุกถ่ายแล้วหน้าเขาฟ้ามาก
ทำไม
ต่อให้เปลี่ยนฟิล์มก็ไม่หายนะคะ
โอ้ย จะซื้อจะสิไปหาเมืองใหม่อยู่เออ
จะซื้อ
กับพ่อใดพี่น้องในเมืองเนาะบรรยากาศปาดคนอย่างมางามเถอะ เอายำหาแสงยำหาแสง <laughs> ยำ ยำหาแสงแห้งมืดคักมันนี่ เออ
เออว่ะ ถามพี่แบงค์ พี่แบงค์อยู่ข้างในไหม ถามพี่แบงค์ให้หน่อย ขอบคุณค่ะ วันนี้สนุกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเก็บชุดนะ
จ้าจ้าจ้าเอามันยังคือเง่าเข่าเง่าเข่าเถอะกล่องยังก็เป็นยังสี่ นะครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆอ่าพี่จวงปาด
ชื่อชื่อ
ปาด ผู้ใดเป็นผู้ห้อยมาไล่ตัวนี้
ฉัน
โอ้อยากเข็ดจังสี่แถวว่า
มีอะไรก็ต้องมีอุบาทตัวเนาะ
ขอบคุณน้องมิ้นที่เป็นมือกล้องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จังว่ากันไม่พี่น้องอีพีหน้าพอกันเพราะว่าก็สิเริ่มซ้อมแต่วันที่หนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง
จ้าจ้า จ้า ค่ะค่ะขอบคุณเพิ่นอีกแน่
ก็จะได้พักผ่อนขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุชมากๆนะคะสำหรับ รางวัลน้ำใจให้น้องๆแดนเซอร์ทุกคนยี่สิบคนนะคะคนละห้าร้อยบาทขอบคุณอีหลีพี่น้องพอได้ต่อชีวิต
ย่างเอาเจนี่
การลอดรถค่ะแต่ว่าการสิเก็บของซอยคุณคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ค่ะขอบคุณค่ะ <coughs> ทางนี้มันเฮ็ดหยังบัดนี้ ขาปัน ขาปันกินหยังอ่ะ
กินข้าวค่ะ
อืม
แม่กูเอาช้อนไปเลย เออ
เฮ้อเฮ้อเย่
ตักต้มขาหมูไปให้เรา
อ้าแต่แซ่บแท้
หวัดดีจ้าอุ้ยต้มยำขาหมูแม่เอ้ย
เออ
ไอ้ไอ้
มันเป็นคือมั่วแท้
ไอ้เซ็ตกล่องก่อน
เอาขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้เอาไว้สักนี้ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย